พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิพาพวกเจ้ามาส่อนฮวก มาเบิ่ง มาเบิ่งฮวกเด้อพี่น้อง คันแค่พอสิกินนี่ แค่พอสิกินนี่ เอานำหมู่นี้หมู่นี้ก็พอแล้วเดิพี่น้อง เอานำหมู่นี้ก็พอแล้วนี่เราเลาะเถียงนาเจ้าของนี่ เลาะเถียงนาเลาะหม่องเลี้ยงงัวนี่ แต่ว่ากะ มันเป็นสิถึกๆแม่พี่น้อง สิตุข่อยสิให้เจ้าเบิ่งเด้อฮวกกบ กำลังสิเป็นขาแล้วพี่น้องนี่ หลายหลายถือบาทละยี่สิบโตพุ่นล่ะพี่น้อง กำลังเป็นขานี่เพิ่นไปได้แล้วเด้พี่น้องแม่น้ำแห้งเพิ่นก็ไปได้ แต่ว่าน้ำคือสิบ่แห้งแล้วฝนดี ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ขาเพิ่นก็มีแล้วนี่ ปงขาเพิ่นปงแล้ว อยู่บ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ่อึดอยากอึดกิน เบิ่งสิพาพวกเจ้าไปส่อนสิลองเลาะขึ้นไปข้างเทิงเบิ่ง เลาะขึ้นข้างเทิงเบิ่งพอได้กินอยู่ล่ะวะพี่น้อง เลี้ยงควายเลี้ยงงัวพี่น้องค่ำแล้วก็เลย ลองส่อนเบิ่ง ลองส่อนเบิ่ง แค่สิกินนี่ ส่อนอยู่เลาะๆนำหมู่นี่ก็ได้กินพี่น้องฮวกมันโตใหญ่แล้ว อั่นย่างนำก้นเด้พี่น้องงัว ก็ได้ แค่สิกินนี่เอาส่อนนำหมู่นี่ก็ได้กินบ่อึดบ่อยากแนวกินพี่น้อง เพราะว่าแถวนี้เขาเจ้าบ่ ใช้ยาฆ่าหญ้าปานใดแหมพี่น้อง หญ้าก็งามงามดอกนาข้อย พ่อบ้านเพิ่นกำลังสิไถ นา มีหม้องนี้คือแห้งหมดแล้วพี่น้องบ่แม่นมันเอเล่อยู่ติอั่นฮวกนี่แหม เบิ่งเบิ่งหม้องหม้องสิส่อนพี่น้อง น้ำแห้งๆน้อยๆจั่งซี้ล่ะ นี่ แห้งๆน้อยๆจั่งซี้ล่ะเป็นตาถืกดีคือหยังนี่ แต่ว่าตอนส่อนข้อยบ่มีคนถ่ายให้แหมพี่น้อง สิพา พี่พาน้องลองส่อนเบิ่งเด้อ เบิ่งพี่น้องเอามามาฝากมาอวดเบิ่ง หลายคักอยู่เด้อพี่น้องถืกแต่ละบาทนี่ ถืกแต่ละบาทนี่เป็นตามันเป็นตามันเด้อพี่น้องฮวกกบฮวกกบบ้านเฮา เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวบกหมกแล้วสิเอามาสู่เบิ่งอีก ทั้งฮวกทั้งตับเต่าเลย หลายอยู่ ไป
อันนี้คือหยังเนี่ยบักม่วงสุก
อืม
อื มหมกฮวกพี่น้องหมกฮวกแต่แซ่บ
อืม
ว่ามกหัวไว้สิเถอะแล่นมา
ร้อนๆเลย ไหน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 กินดู